สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันในช่อง FC ไทยลีกนะครับ วันนี้เรามาพบกันในช่วง ทีเด็ดบอลเดี่ยวนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกันนะครับ วันนี้ผมมี 2 คู่นะ ผมจะให้คู่แรกก่อนนะครับ เป็นคู่หลักนะครับ คู่ระหว่างอิสตันบูลพบเบซิตัสนะครับ เราจะมาดูว่าคู่นี้ใครจะชนะกันนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลา 23 นาฬิกานะครับ 5 ทุ่มระหว่างอิสตันบูลพบเบซิตัสนะครับ คู่นี้ผลงานทั้ง 2 คู่นะครับ เบซิตัสดูดีกว่านะครับ ดูอิสตันบูลก่อนนะครับยังไงครับ อิสตันบูล ผลงาน ของเขานะครับ6 นัดหลังสุดนะ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ แล้วก็ชนะ 1 ส่วนเบซิตัสนะครับ ชนะรวดนะครับ อยู่ในอันดับที่ 1 นะครับ ผลงานเจอกันล่าสุดนะครับ เบซิตัสชนะ 3-2 อิสตันบูลชนะ 1-0 นะครับ เบซิตัสเสมอ 1-1 เบซิตัส ชนะ 2-1 นะครับ สรุป ตารางกันก่อนนะครับ ดูนะครับ อันดับตารางคะแนนนะ เบซิตัสดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ แข่ง 27 ชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับ ส่วนอิสตันบูลแข่ง 28 ชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 13 นะครับ เรามาดูอัตราการจ่ายก่อนนะครับ ดูแฮนดิแคปนะครับ วันนี้อิสตันบูลต่อ ครึ่งลูกนะครับ ค่าน้ำก็ พอได้อยู่นะครับ สรุปนะครับ คู่หลักผมให้อิสตันบูลนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ คู่หลักผมให้เบซิตัสนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ คู่นี้ผมให้อยู่ที่ประมาณ 98% นะครับ ก็ ไม่ต้องเชียร์เยอะนะครับ เชียร์พอดีพอดีนะ พอผมให้ 98 ถ้าผมให้ 99 นี่คือว่ามั่นใจมากนะครับ ถ้า 98 ก็ถือว่ามั่นใจอยู่นะครับ มาเราไปดูคู่ที่ 2 นะครับ คู่รองนะ ส่วนคู่ที่2นะครับ ระหว่าง FC เฮโรวีนนะครับพบอัลเมเร่นะครับ ในศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นะครับ คู่นี้ เตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับ มันก็จะเชียร์ไล่เลี่ยกันนะครับใครอยากเล่นรองก็ เล่นไปหน่อยหนึ่งนะฮะใครอยากเชียร์ก็ เชียร์ไปประมาณ พอได้ซื้อ M ลง M100 ก็ได้ครับไม่ต้องเยอะนะ ดูผลงานนะครับ ผลงานเจอกันนะ เอาไม่ได้ดูเหนือกว่านะครับ ไหน ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับ อัลเมเร่เสมอ 1-1 เสมอ 0-0 นะครับอัลเมเร่ชนะ 3-1 อัลเมเร่ชนะ 2-0 นะครับแล้วก็อัลเมเร่ชนะ 2-0 อีกนะครับ ส่วนนู่นนะครับพ.ศ. 2018 นู่นนะอัลเมเร่ถึงแพ้ 2-3 นะครับ ส่วนผลงานของเฮโรวีนนะครับ นี่อะไรครับแพ้ 1-0 นะครับแล้วก็เสมอแล้วก็เสมอแล้วก็แพ้แพ้แพ้นะครับ ส่วนอัลเมเร่ ก็เล่นดีนะครับแต่หลังๆ drop ลงหน่อยแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับอัลเมเร่ชนะ เฮลซิงบอร์กไปนะครับ 4-1 นะ แล้วก็แพ้วอเรนดัม แล้วก็แพ้แคมเบอร์ ก็มีชนะ2แพ้4นะแต่ยังไงก็ อัลเมเร่ยังดูดีกว่านะครับเพราะว่าอัลเมเร่ต่อในราคา ครึ่งควบลูก ยังไงอัลเมเร่ก็ดูดีกว่านะครับถึงจะเล่นนอกบ้านไม่ค่อยโอเคนะ แต่ถือว่าเป็นคู่รองเอาไปประมาณจัก 95% ก็แล้วกันนะครับคู่นี้ผมให้ 95% นะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ ดูผลงานนะครับ ตารางคะแนนนะครับอัลเมเร่แข่ง27ชนะ17เสมอ5แพ้5นะครับ ส่วนฮาโลวีนนะครับแข่ง27ชนะ7เสมอ8แพ้12นะครับ คู่นี้กันไว้นะครับอัลเมเร่ผมคิดว่ายังไงก็ไม่แพ้นะครับ ขี้เหร่สุดก็เสมอแค่นั้นนะครับอัลเมเรีย คู่นี้ผมให้อยู่ที่ 95 นะครับ 95% ไปเป็นคู่รองนะ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้เชียร์กันนะครับ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ห้ามเล่นการพนันนะ ที่ผมมาบอกวันนี้ก็เป็นแนวทางเฉยๆให้เชียร์เฉยๆนะ เดี๋ยวช่องผมปิวนะ ขอบคุณมากครับ